งานข่อยกับบัดนี้ล่ะเด้อบัดนี้ ตกอีกแล้วจ้า ฝนตกอีกแล้ว ตกมาแฮงอีกแล้ว บ้านนาชุมแสง ฝนตกดีอีหลี ตกดีคัก ตกแต่ ตกอีกแล้วจ้า ฝนตกอีกแล้ว ตกมาแฮงอีกแล้ว บ้านนาชุมแสง ฝนตกดีอีหลี ตกดีคัก ตกแต่งานข่อยกับบัดนี้ล่ะเด้อบัดนี้ บัดนี้ พี่น้อง ฝนตกแฮงคัก จั่งใดน้อบัดนี้พุ้นน่ะ น้ำสิท่วมบัดนี้ล่ะ ท่วมซ้ำ น้ำสิท่วมบ้านนาชุมแสงกับบัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ฝนดีคักดีแน่ ที่นี่ พี่น้อง ฝนตกแฮงคัก จั่งใดน้อบัดนี้พุ้นน่ะ น้ำสิท่วมบัดนี้ล่ะ ท่วมสำนักงานข่อยกับบัดนี้ล่ะเด้อบัดนี้ น้ำท่วมข้าวกับบัดนี้ล่ะ ข้าวบ่ได้หายใจจักเทื่อ บ่ได้ถืกแดดจักเทื่อ บัดไปไปวังวังบ่สั่งมีฝนแบบนี้ ตกแฮงคักแฮงแน่พี่น้องเอ้ย เอาฝนมาให้เบิ่งเด้อนี่ แฮงจากจากแฮงเว้าเท่าใดแฮงแฮง แฮงแฮง ตกมาแรงมากเลย ตกมาแรงๆ เมื่อคืน 3 ทุ่มจนป่านนี้ ตกจากไว้บัดนี้ มาบาดแฮงบาดค่อย เดี๋ยวนี้มาแฮงแล้ว น้ำท่วมข้าวกับบัดนี้ล่ะ ข้าวบ่ได้หายใจจักเทื่อ บ่ได้ถืกแดดจักเทื่อ แฮงจากจากแฮงเว้าเท่าใดแฮงแฮง แฮงแฮง ตกมาแรงมากเลย ตกมาแรงๆ เมื่อคืน 3 ทุ่มจนป่านนี้ ตกจากไว้บัดนี้ มาบาดแฮงบาดค่อย เดี๋ยวนี้มาแฮงแล้ว เขาเลยสิเป็นโรคแนวใหม่ พุ้นน่ะ ตกแฮงๆ ซะแล้ว ฟ้ายังมืดอื้อคืออยู่ ว่าบ่เป็นน้ำสิท่วมบ้านนาชุมแสงกับบัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ฝนดีคักดีแน่ เขาเลยสิเป็นโรคแนวใหม่ พุ้นน่ะ ตกแฮงๆ ซะแล้ว ฟ้ายังมืดอื้อคืออยู่ ว่าบ่เป็นน้ำท่วมข้าวกับบัดนี้ล่ะ ข้าวบ่ได้หายใจจักเทื่อ บ่ได้ถืกแดดจักเทื่อ น้ำสิท่วมอนามัยกับบัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ น้ำสิท่วมเฮือนท่วมบ้านกับบัดนี้ล่ะเด้อ บัดนี้ แฮงนำ เขาเลยสิเป็นโรคแนวใหม่ พุ้นน่ะ ตกแฮงๆ ซะแล้ว ฟ้ายังมืดอื้อคืออยู่ ว่าบ่เป็นน้ำสิท่วมบ้านนาชุมแสงกับบัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ฝนดีคักดีแน่ แฮงจากแฮงเว้าเท่าใดแฮงแฮง แฮงแฮง ตกมาแรงมากเลย ตกมาแรงๆ บัดทีนี้ พี่น้อง ฝนตกแฮงคัก จั่งใดน้อบัดนี้พุ้นน่ะ น้ำสิท่วมบัดนี้ล่ะ ท่วมซ้ำ น้ำสิท่วมบ้านนาชุมแสงก็บัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ฝนดีคักดีแน่ แฮงเข้ามาแล้วบัดนี้ ป๊าด พนักงานข่อยก็บัดนี้ล่ะเด้อบัดนี้ ป๊าด บัดทีนี้ พี่น้อง ฝนตกแฮงคัก จั่งใดน้อบัดนี้พุ้นน่ะ น้ำสิท่วมบัดนี้ล่ะ ท่วมซ้ำ แฮงจากแฮงเว้าเท่าใดแฮงแฮง แฮงแฮง ตกมาแรงมากเลย ตกมาแรงๆ แฮงแฮงเข้ามาแล้วบัดนี้ ป๊าด บัดทีนี้ พี่น้อง ฝนตกแฮงคัก จั่งใดน้อบัดนี้พุ้นน่ะ น้ำสิท่วมบัดนี้ล่ะ ท่วมซ้ำ แฮงจากแฮงเว้าเท่าใดแฮงแฮง แฮงแฮง ตกมาแรงมากเลย ตกมาแรงๆ น้ำสิท่วมบ้านนาชุมแสงก็บัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ฝนดีคักดีแน่ เมื่อคืน 3 ทุ่มจนป่านนี้ ตกจาดไว้บัดนี้ มาบาดแฮงบาดค่อย เดี๋ยวนี้มาแฮงแล้ว บัดทีนี้ พี่น้อง ฝนตกแฮงคัก จั่งใดน้อบัดนี้พุ้นน่ะ น้ำสิท่วมบัดนี้ล่ะ ท่วมซ้ำ เมื่อคืน 3 ทุ่มจนป่านนี้ ตกจาดไว้บัดนี้ มาบาดแฮงบาดค่อย เดี๋ยวนี้มาแฮงแล้ว น้ำสิท่วมอนามัยก็บัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ น้ำสิท่วมเฮือนท่วมบ้านก็บัดนี้ล่ะเด้อ บัดนี้ แฮงนำ เมื่อคืน 3 ทุ่มจนป่านนี้ ตกจาดไว้บัดนี้ มาบาดแฮงบาดค่อย เดี๋ยวนี้มาแฮงแล้วนะ บัดไปไปวังวังบ่สั่งมีฝนแบบนี้ ตกแฮงคักแฮงแน่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืน 3 ทุ่มจนป่านนี้ ตกจากไว้บัดนี้ มาบาดแฮงบาดค่อย เดี๋ยวนี้มาแฮงแล้ว เมื่อคืน 3 ทุ่มจนป่านนี้ ตกจากไว้บัดนี้ มาบาดแฮงบาดค่อย เดี๋ยวนี้มาแฮงแล้ว น้ำท่วมข้าวกับบัดนี้ล่ะ ข้าวบ่ได้หายใจจักเทื่อ บ่ได้ถืกแดดจักเทื่อ น้ำที่ท่วมบ้านนาชุมแสงกับบัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ฝนดีคักดีแน่ มืดมัวดินไปเบิด แฮงเว้าเท่าใดแฮงตกแฮงเข้าแฮงเข้า น้ำที่ท่วมบ้านนาชุมแสงกับบัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ฝนดีคักดีแน่ แฮงเข้ามาแล้วบัดนี้ แฮงเข้ามาแล้วบัดนี้ ตกอีกแล้วจ้า ฝนตกอีกแล้ว ตกมาแฮงอีกแล้ว บ้านนาชุมแสง ฝนตกดีอีหลี ตกดีคัก ตกเต็มตาจางง่ายดอก บ่เป็นตาลงง่าย ตกแฮงคัก แฮงอีหลี แฮงจากแฮงเว้าเท่าใดแฮงแฮง แฮงแฮง ตกมาแฮงมากเลย ตกมาแรงๆ น้ำที่ท่วมบ้านนาชุมแสงกับบัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ฝนดีคักดีแน่ แฮงจากแฮงเว้าเท่าใดแฮงแฮง แฮงแฮง ตกมาแฮงมากเลย ตกมาแรงๆ ที่นี่ พี่น้อง ฝนตกแฮงคัก จั่งใดน้อบัดนี้พุ้นน่ะ น้ำที่ท่วมบัดนี้ล่ะ ท่วมซ้ำแฮงๆ เข้ามาแล้วบัดนี้ น้ำที่ท่วมอนามัยก็บัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ น้ำที่ท่วมเฮือนท่วมบ้านก็บัดนี้ล่ะเด้อ บัดนี้ แฮงนำงานข่อยก็บัดนี้ล่ะเด้อ บัดนี้ แฮงๆ เข้ามาแล้วบัดนี้ มืดมัวดินไปเบิด แฮงเว้าเท่าใดแฮงตกแฮงเข้าแฮงเข้า น้ำที่ท่วมบ้านนาชุมแสงกับบัดนี้ล่ะ บัดนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ฝนดีคักดีแน่ มืดมัวดินไปเบิด ป๊าด แฮงเว้าเท่าใดแฮงตกแฮงเข้าแฮงเข้า น้ำที่ท่วมบ้านนาชุมแสงก็บาดนี้ล่ะ บาดนี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อ ฝนดีคักดีแน่ น้ำท่วมข้าวก็บัดนี้ล่ะ ข้าวบ่ได้หายใจจักเทื่อ บ่ได้ถืกแดดจักเทื่อ เมื่อคืน 3 ทุ่มจนป่านนี้ ตกจากไว้บัดนี้ มาบาดแฮงบาดค่อย เดี๋ยวนี้มาแฮงแล้ว งานข่อยก็บัดนี้ล่ะเด้อบัดนี้ ป๊าด แฮงจากจากแฮงเว้าเท่าใดแฮงแฮง แฮงแฮง ตกมาแฮงมากเลย ตกมาแรงๆ งานข่อยก็บัดนี้ล่ะเด้อบัดนี้ ป๊าด ตาจางง่ายดอก บ่เป็นตาลงง่าย ตกแฮงคักแฮงอีหลี ป๊าด ที่นี่ พี่น้อง ฝนตกแฮงคัก